ยังไม่ได้น้ำมนต์ไปก็
ค่ะอนุโมทนาค่ะหยิบไปค่ะเดี๋ยวพลาด
สองแม่ลูกมา
เจ้าหน้าที่
โอกาส
ทำบุญค่ะ
ที่เขา
ให้ไปดื่ม
ประชาสัมพันธ์อยู่ ทางด้านหน้าสังฆทาน
เออเพื่อเป็นสัพพะสิริมงคลค่ะ
นะก็ไปรับได้เลย ส่วน
รถแหวนใส่พวงกุญแจแหวนทองนะคะกระเป๋าได้หมดค่ะแคล้วคลาดปลอดภัยเป็นเมตตาบารมีสูงสุดค่ะ แล้วน้องได้ได้น้ำไปยัง ได้ไปยัง ค่ะโอเค นะคะนะหนึ่งปีหลวงพ่อจะแจกน้ำพุทธมนต์ อันนี้ค่ะอันนี้อันนี้ เอาให้ก่อนแล้วมันคนละขวด จ้ะจ้ะอันอันนี้อันนี้ตู้ตู้
ถวาย มันไม่ใช่เสียไม้ที่กับคุณหลานเขา
ค่ะ จ้ะ อ๋อค่ะ
ไม่ต้องเอามาถวายนะน้ำมนต์รับแล้วเอากลับบ้านไม่ต้องให้พระ
มาร่วมกันสร้างโบสถ์สร้างเจดีย์เลยนะหลักฐานมั่นคงในชีวิตในวันที่หนึ่งนะก็จะได้เสือ
เออสวดให้แล้วอะไรให้แล้วเอาน้ำมนต์รับให้พระอีก
สวัสดีค่ะ มาทำบุญขึ้นปีใหม่ ทำบุญปีใหม่ค่ะ สองสาวแม่ลูกมาทำบุญค่ะ
แต่ไปนี่แหละ
จะเอาน้ำอะไร
นะแขวนหน้ารถ
จะเอาน้ำ
ไปดีกว่า
เอาไป
แถวคลาดปลอดภัยนะคะ
เออ ดันมาบอกยานะเอาเบียร์มาพูดข้างหลังพระแล้วพระก็น้ำลายไหลกันเลย
ความศรัทธา
จะลองดูสักหน่อยสามสิบกว่าปีแล้วรสชาติเป็นยังไง
เสือ
<laughs> ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ชอบใจ
นะ ก็คือว่า
ไอ้นี่ชอบใจ
เสือค่ะหนึ่งเดียวในประเทศ
เออ เอาเอาดูนะดูน้ำไปใส่ตู้เย็นนะพี่
เที่ยวน้ำป่ะน้ำ
ใส่ตู้เย็นไว้ใส่ตู้เย็นจะได้เอาไว้
น้ำหลวงพ่อ นะคะทิ้งนะ
ดื่มกันแดดมันร้อนด้วยอะไรด้วย
พ่อจะดื่มของ
ฉันน้ำเย็นๆชื่นใจชื่นใจ
ไม่ดื่มนะคะ
อืม
ค่ะ
ไม่ต้องไปเอาเบียร์เด้อ
พุทธมนต์
ถ้าเอาเบียร์มาคิดถึงไปหากันเอาเองนะไม่ต้องมาถามพระ
คนมีศีล เบิ่งยามใดก็งาม
ตั้งแต่เช้าแล้วหลวงพี่เลขอะไรโอ้ธรรมะรู้เลยรวยไม่นานแล้วซื้อก่อนโยม
คนมีธรรม เบิ่งยามใดก็สง่า คนมีดี
อ่ะแค่นี้แหละอ่ะแข็งแรงแข็งแรงนะ
อยู่กับไผอยู่บ่อนใดก็มีราคา
เดี๋ยวโยมสังฆทานชุดต่อไปเดี๋ยวขอเวลาห้า
ได้คอเล็กๆนะคะ เนี่ยตั้งแต่ปีห้าเก้า หกปีหกสิบปี ปีนะเป็นปีกานะเป็นรูปสาริกาเมตตาบารมีสูงแคล้วคลาดปลอดภัยนะแขวนหน้ารถ ไม่ยังไม่มีค่ะยังไม่มีต้องมาวันที่หกเจ็ดแปดกุมภามีแน่นอน
คนโสดช่วงเขาดาวนี่ต้องทำใจ เพราะสถานีต่อไปคือวาเลนไทน์
ไม่ใช่เสือมาถึงคน โอตีไม่พี่จุ๋ม
ปลาตัวใหญ่มาก กลัวอะไรคะ กลัวอะไรอ่ะ เข้าโบสถ์ค่ะ เข้ามาไหว้พระ มาโบสถ์ก็ต้องมาไหว้พระค่ะ วัดปริวาสนะคะ โบสถ์สวยงามมากค่ะ